เอาจะเป็นหลายแนวเนาะโอ้ยนะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับผมบ่มีเสียงนะครับในคลิปที่ผ่านมานะครับขอโทษเพื่อนหลายๆนะครับเนาะ นะครับแอดกับบ่ได้เบิ่งนะครับแต่ว่าก็เสียบไม่เสียบหยังเรียบร้อยเบิดทุกอย่างเลย นะครับแต่ว่ามันเป็นหยังคือบ่มีเสียงนะครับเนาะ <laughs> นึกว่ามีเสียงอยู่นะครับบ่ได้ตรวจสอบเบิ่งนึกว่ามันโอเคอยู่นะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับในเลขชุดที่เฮาได้จับคู่ให้เพื่อนๆไปนะครับก็คือเป็นชุดนี้ก็คือเป็นหลักหน่วย4ตัวนะครับหลักหน่วย4ตัว นะครับ ก็คือการประมวลผลเฮาก็มาร์กตำแหน่งไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะการประมวลผลก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะเป็นแบบนี้ นะครับผมในคลิปที่ผ่านมาบ่มีเสียงนะครับโอ้ยนะครับเนาะ เอานะครับผมในตัวนี้สิเป็นเลข4ตัวนะครับการประมวลผลก็ออกมาเป็นแบบนี้เนาะนะครับผมการตามที่เฮามาร์กตำแหน่งไว้นะครับผมแล้วก็เดินหน้าไปนะครับเรียงแต้มไป4ตัวนะครับแล้วก็เดินแบบนี้เนาะสำหรับในตัวเลขในชุดนี้นะครับ เดินแบบนี้เนาะนะครับ นี่ครับเนาะการประมวลผลก็แบบนี้เลยตามที่เฮาได้มาร์กไว้นะครับก็จะมาที่หลักหน่วยนะครับไปที่หลักหน่วยเนาะ4ตัว นะครับ4ตัวนะครับเดินแบบนี้เนาะนะครับ ก็เดินแบบนี้เลยนะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่นะครับงวดล่าสุดนี่ได้ไปที่4 5 6 7เรียงแต้มไป4ตัวเนาะ นะครับสำหรับเลขในชุดนี้นะครับเนาะการเดินของตัวเลขนะครับก็จะเดินอยู่ใน3ตัวนี้เดินอยู่ใน3ตัวนี้เพราะฉะนั้นเลข0ตัวนี้นะครับตัวสุดท้ายนี้ก็มีการเดินเพียงงวดเดียวเท่านั้นนะครับเนาะนะครับนี่ก็ไม่มานะครับไม่มาเลยนะครับไม่มานะครับจะมาเพียง3ตำแหน่งนี้นะครับก็คือ1 2 3นะครับ1 2 3มาที่3นะครับมาที่1 3 1 3 2 3 2 1 2นะมีงวดเดียวนะครับที่มาตำแหน่งที่4นะครับ แล้วก็มา3มา2นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ตัวที่เดินตลอดก็คือ3ตำแหน่งนี้7 8 9นะครับ7 8 9เนาะนะครับ ในเลขชุดนี้นะครับในงวด นี้ได้ไปที่7890นะครับ ตัวที่ไม่เด่นก็คือ0เพราะว่านะครับอยู่ในชุดนี้นะครับในชุดหลักของเรานะครับมันไม่มี0นะครับ ไม่มี0แล้วก็ตำแหน่งที่ไม่เดินด้วยนะครับตำแหน่งที่ไม่เดินด้วยนะครับเท่ากับคาดว่า0ไม่น่าจะมานะครับในหลักหน่วยนี่นะครับ ไม่น่าจะมาในหลักหน่วยเนาะนะครับดูตามสเต็ปตัวนี้แล้วนะครับตัวนี้นะครับมันก็มีอยู่7 8 9นี่นะครับมันมี3ตัวเลย7 8 9ตัวนี้ก็ได้7 8 9 0ไม่มีนะครับตัวนี้0ไม่มี7 8 9นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเอาไปจับคู่กันกับสูตรหลัก10นะครับหลัก10ก็มี3ตัวก็จะได้9คู่นะครับถ้าเอา0ไปด้วยก็จะเป็น12นะครับ ในชุดที่เฮาจะเป็นเพื่อนเนาะเอามันบ่มีเสียงเฮาก็เลยมา ลงให้เพื่อนๆใหม่นะครับลงให้ใหม่นะครับตัวนี้ นี่ครับเนาะจับคู่กันออกมาแล้วได้ไปที่12คู่นี่นะครับนะเพราะว่าหลัก10มันได้ไปที่581นะครับหลักหน่วยตัวนี้ไป4ตัวนะครับ7890นะครับ7890 7 8 9 0 บานที่นี่ในตัวนี้เนาะในตัวนี้ นะครับ ถ้าเราตัด0ก็จะได้9คู่เนี่ย9คู่เด่นนะครับ9คู่เด่น นะครับไอตัวที่เฮาวงสีแดงๆนี่ก็คือตัวที่แอดชอบส่วนตัวนะครับ ชอบส่วนตัวก็จะเป็น88เฮ้ยนะครับเนาะตัวมักเลยนะครับคู่เบิ้ลนะครับมาคู่เบิ้ล88นั่นนะครับเนาะมี88ด้วยนะครับ นะครับผมสำหรับในชุดนี้เนาะนะครับ เอาในคลิปที่ผ่านมามันบ่มี เสียงนะครับบ่มีเสียง มาลงให้ใหม่เลยนะครับในชุดนี้นะครับในหลักหน่วย4ตัวนะครับแต่ตำแหน่งสุดท้ายนี่เดินเพียงงวดเดียวนะครับทั้งหมดนี้ก็มาหลายงวดแล้วนะหลายงวดแล้วนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14นะครับงวดนี้เป็นงวดที่14นะครับ ในชุดนี้เนาะนะครับก็คือหลักหน่วยสูตร4ตัวตัวที่ไม่ค่อยเดินนะครับมีเพียงงวดเดียวก็คือสูตรตำแหน่งที่4เพราะนั้นก็จะเด่นไปที่7 8 9 3ตัวนี้นะครับ นี่นะครับเนาะ7 8 9นะครับตัวที่เราวงสีแดงเป็นการชอบส่วนตัวนะครับ นะชอบส่วนตัวนะ88นะครับ นี่นะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับผมนะครับแล้วก็จะไว้เพียงเท่านี้เนาะเอาการประมวลผลกับแบบนี้เลยนะครับแบบนี้นะครับใช้หลักแสน2ครั้งหลักหมื่น1ครั้งหลักพัน2ครั้งหน่วย1 12หน่วย2 10 103หน่วย3 104หน่วย4บวก7เรียงไป4ตัวนะครับในชุดนี้จะได้เลขออกมาเป็นแบบนี้นะครับเดินยาวนะครับในหลักหน่วยบนนะครับเนาะในชุดนี้เดินยาวเลยนะครับงวดนี้ก็มาเหมือนกันกับสูตรหลักนะครับ7 8 9 0 0ไม่มีมีแต่7 8 9เพราะฉะนั้นก็จับไป3ตัว7 8 9นะครับ7 8 9เนาะนะครับถ้าตัวนี้เอามาเทียบหลัก10ตัวนี้จะไม่มี1นะครับ ถ้าเป็นหลัก10นะครับ หลัก10ตัวนี้นะครับได้581นะครับ581ถ้าเอามาเทียบกับสูตรหลักนะครับ เทียบกับสูตรหลักก็จะไม่มี1นะครับ581นะครับก็จะมีแต่5กับ8นะครับมีแต่5กับ8ในสูตรหลักนะครับ1ไม่มีเพราะฉะนั้นก็ตัด1ไปนะครับถ้าตัด1นะครับในชุดนี้ก็จะเหลือเลขเพียงกี่คู่นะครับถ้าตัด1นะครับ ตัด1นะครับตัด1ก็จะ ถ้าตัด1นะครับ ตัด1เนาะ1 1 1แต่ก็ไม่ตัดละก็เบาๆไปนะครับก็จะเหลือเลขอยู่6คู่นะครับ6คู่5 7 5 8นะครับ5 5 7 5 7 8 7 5 8 8 8 5 9 8 9นะครับมันจะเป็น5 7 5 8 5 9 8 7 8 8 8 9นะครับ นี่ก็คือตัวที่เด่นนะครับตัวนี้ก็ลองไปนะครับลองไปตัวเด่นมี6คู่นะครับ6คู่นี้นะครับ นะครับเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับ เอาในคลิปที่ผ่านมาบ่มีเสียงนะครับโอ้ยนะครับเนาะนะครับผมเอา ก็มาลงให้เพื่อนๆใหม่นะครับหลักสิบกับหลักหน่วยเพื่อนๆว่าเอาสูตร3ตัวนะครับ3ตัวไม่มีมีแต่4ตัวเนาะเอา4ตัวนี้แหละนะครับก็ไม่เยอะนะครับ12คู่ ตัดไปก็จะเหลือ9คู่นะครับ นะครับเนาะ เอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับ ไอ้กระเสียวเพียงสำนีล่างเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ